สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมมาเล่นอยู่ในเกม
แจ้งเกิดโดนทั้งบ้านแจ้งจับตลอด
xshot เหมือนเดิมเลยนะครับ คลิปนี้ผมมาลุยโหมดวิหารฟาโรห์นะครับ และปืนที่ผมจะมาใช้ก็จะเป็นปืนโปรโมชั่นนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เฮ้ย แตก รู้ป่ะทำไมผมเอาปืนนี้มาเล่น ก็พอยิงมัมมี่ได้ใช่ไหม เลือดผมก็จะเพิ่มไว้ทุกคน ทีนี้ผมก็คิดอะไรพี่เลนได้แหละ ผมว่าจะเอาปืนพกฮิวเลือดอะยิงฮิวตัวเองเว้ย แต่ผมไม่รู้นะว่ามันได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูอ่ะ ของพวกเนี้ยถ้าไม่ลองมันไม่รู้อ่ะ แตกไป เรียบร้อยมึง ไปรีบเคลียร์คนดีกว่าปึ๊บกูมาแล้วจ้า headshot แตก แตกก็เฮียแล้ว แม่งไม่โดน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับทุกคน เอามัน ไปแล้วไปแล้วไปเร็ว อุ้ย โอ้โห โดนอัดตัวเน้นๆตายเลย นี่นะครับ ปืนพกฮิวเลือดที่ผมจะเอามาใช้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันดีกว่าปืนพกฮิว 8.5 ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่า แต่อันเนี้ยมันก็ 8.5 เหมือนกันนะครับ ฮิวเลือดได้อย่างเดียวยิงไม่ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมใส่ชุดเซตที่สามารถเอาธนูไว้ช่องหลัก ไม่สิเอาไว้ช่องรองได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองนะครับ ไปตายยัง เฮ้ย ไปไหนแล้ว โอเค ภารกิจของผมก็คือยิงมัมมี่ให้ตายนะครับ ขอแล้วกัน แต่ว่าน่าจะยากว่ะ ถ้าไม่ได้เล่นโกดังอาวุธอะบอกเลยว่ายาก ขอสักตัวแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห มาจากไหนอะโอเค โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วคือมัมมี่ชนะรัวๆบอกเลย ห้องนี้ก็โนแบบเต็มที่นะ มีไหมมีมัมมี่ไหมขอยิงหน่อย ตัวฟรีก็ได้ ยืน AFK อะไรเงี้ย ขอสักตัว แต่ว่าไม่มีเลยครับตอนนี้ เฮ้ย เพื่อนยิงไร ตกใจไร ขอสักตัวได้ไหม เดี๋ยววิ่งหาเลยแล้วกัน เอ้ย ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น ขอหน่อยตัวเนี้ย ยิงแม่งเลย วิ่งมา วิ่งมา ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ เอ้ย มาแล้ว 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 ยิงยิงยิงต้องเอาให้ตายอ่ะ กูรู้มึงใกล้ตายแล้ว แล้วก็ยิงอัดแม่งไปเลย เข้ามา เข้ามา ขอไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ผมว่ามันใกล้ตายแล้วแหละ ไม่มันก็ผมเนี่ยตายเลยมีกำลังเสริม ไอ้เหี้ยเลิกกระโดดได้ไหมผมมา เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย กูยิงตั้งนาน เพื่อนเราไป โอเค ช่างมันไม่เป็นไร โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวนะ วิ่งมาไหม ไม่มาว่ะ ไม่มาผมก็ไปก่อน เดี๋ยวเฮ้ย มาแล้ว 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 ยิงแม่ง โอ้โห ไม่มีแหวนมองเลือดอีก ลำบากเลย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ใครวะ1 ใน 4มหาเทพ สักพักแม่งเปิดโปรมาทำไงเนี่ยกำลังเสริมมาวะ อย่างนี้ต้องหนี ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ยระเบิดเกรียนไม่เห็นมีเสียงเกรียนเลย ปาไป มายิงเลยเฮ้ย สักตัวขอ หน่อยขอหน่อยวัยรุ่น มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เย้ยเย้ย ไม่ได้คิวเลยใกล้ตายยังเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ขอกันกล่องเนี้ยใกล้ตายแล้วแน่แน่นอน ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆยิงแม่งเรื่อยๆ ขอ ไปยังไปยัง แสดงว่าน่าจะใกล้ตายแล้ว ว่าไงลีออน
ผมไม่มีกระสุนบอมนะได้กระสุนผมเนาะ
โอ้โหโดนบ่นเลย
เสียดาย
โทษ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  <laughs> ขอโทษไม่รู้ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับแค่บอกไม่ทัน
ด่ากูไหมเนี่ยเมื่อกี้ หามัมมี่ก่อนมัมมี่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มัวซอยหมดแล้ว ยิงเลย ตายหาหมดมัมมี่อ่ะ ไม่เหลือซากอ่ะตอนเนี้ย ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วจ้า อยากได้คิว อยากได้คิวสักคิว จัดให้หน่อยเด น่าจะยากว่ะ น่าจะยากครับ ถ้าเป็นโกดังอาวุธอะมีโอกาสอยู่แล้ว แม่งมากันละไอ้พวกเฮียเนี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยฟังก์ชันอะไรวะเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นโล่ยิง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  เฮ้ยหมดเวลาพอดีโอ้ยเชี่ยกระตุกเป็นปะเนี่ย ถ้าเป็นโดนนะ โดนยิงเละเลยนะ ขออยู่แถวด้านหน้าแล้วกัน ยิงอะไรกันวะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ มัมมี่มาแล้วมัมมี่มาแล้ว อยู่ไหนกัน เงียบครับตอนนี้เงียบจัด เรียบร้อยมีโดนตบไปแล้วมัมมี่ตัวใหม่ปะเนี่ยทำไมไอคอนแขนมันดูยาวๆวะน่ะ สงสัยผมคิดเองแหละ ไม่น่าใช่ เฮ้ยลองหน ยิงแม่งลงไปกันเลยอย่ามายุ่งกับกูไป มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วถอยก่อน เฮ้ย โห ดูไหนก่อนดีวะเนี่ยกูอุ้ยเกือบโดน ปาระเบิดไปแม่งเลยฟิวระเบิดไปแล้ว เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เห็นตัว ยิงแม่งเลย ยิงนี้เลยครับ เรียบร้อย เลือดเพิ่มมาเท่าไหร่ เฮ้ยได้มา 1,000 เหรอถามจริง ไหนผมเพิ่มเลือดดิ ผมเพิ่มเลือดมาแล้วตอนเนี้ย จะโดนตบตายปะวะ หรืออาจจะไม่ตายก็ได้ โอเค เดี๋ยวนะได้มาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> เลือดตอนนี้คือมีอย่างเยอะเลยทุกคนดูดิ เหี้ยเลือดมีเท่าไหร่เนี่ยผมอยากรู้มากเลย ไหนลองเต้นดิ อ๋อเต้นได้แค่นี้ นึกว่าเลือดเยอะแล้วมันจะแบบว่าโดนตบไม่ตายโอ้โหอะไรวะโคตรเฟลเลยคลิปนี้ก็รู้สึกว่าแอบเสียดายนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร อยู่ยากเกินบัคบีอยู่ยากไงวะแม่งแตกกันระนาวเลยเดี๋ยวมัมมี่ลอยไปไหนแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ น่าจะไปไกลแล้ว เฮ้ยยิงไร มัมมี่ขึ้นมาแล้วยิงเลยครับเฮ้ยยิงอะไรกันนะ ขอยิงหน่อยละกันเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมองไม่เห็น ชิบหายแล้ว ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยหูข้างหลังกูอะเป็นไอ้สัตว์ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ยวาร์ป ผลลากยาวเลย ใครไปอีกทีวะไม่ใช่กูอะไปแล้วไปแล้วครับ มาเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว สวยครับเพื่อน อ่ะลงไปข้างล่างเลยคราวนี้ เซ็งชิบหายกูก็เซ็งเหมือนกันกูเกือบตายเฮีย มาแล้วมาแล้ว ขอละกันเม็ดนี้ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเค เนี่ยแม่งเพิ่มเลือดแล้วตัวเลขมันบั๊กแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยไงนะครับ ตามสภาพ โดนตบตายห่าเหมือนเดิมโอเริ่มทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยแม่งมัมมี่ตามหลังชิบหาย ไปก่อนเกือบแตกแล้วครับเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วอ้าวตกชิบหายไปก่อนละกัน ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วครับตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนีก่อน แม่งรอบที่แล้วคือคนชนะเว้ย ไม่มีมัมมี่ไปตบ ตอนนี้เป็นไงล่ะเฮ้ยตก ดักปะ ตามมาวะไม่ดักแต่ตามมาวะ เฮ้ย เฮีย การเดียนไปไหน ลงไปมึง เอ้ยมันมาแล้วเต็มเลยมาเต็มเลยปึ๊บเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน ยิงเงี้ยก่อนเลยเฮ้ยแม่งโปรไอ้สัตว์ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วช่วยด้วยครับเพื่อนเฮ้ย กูเกือบโดนเน็ตเค เกือบโดนนะเมื่อกี้ ลุ้นจัด นะจ้าหุ้ยโอ้โหห้องตายเฮียเฮ้ย มึงจะโปหาเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์ วิ่งอย่างไวดูในแผนที่มุมซ้ายบนทุกคนไอ้เย็ดเค หลักฐานชัดเจนแจ้งความด่วนๆเลยน้องโอ้โหรอบนี้โปรแม่งเอาจริงแล้วว่ะ ไปแล้ว ไม่ได้เป็นมัมมี่ด้วยสวยดิเป็นปะเนี่ยวิ่งมางี้กลัวนะเว้ย กลัวจริง เฮ้ยโปรแม่งโกรธแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โปรเป็นปะวะโอเคโปรไม่ได้เป็นก็อุ่นใจไป แม่งอยู่ดีเข้ามาโคตรไวเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงอะไร ตกใจ วิ่งมาวิ่งมาเพื่อน โอ้โห ไม่ทัน ไม่รอด เฮ้ย เฮียช่วยหน่อย ช่วยหน่อย สวยครับ thank you thank you ระเบิด JD ไปเลย ช่วยเพื่อนหน่อย ยิงช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันจะมา ยิงช่วยอยู่เพื่อน ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอ้โห แม่งเอ้ย ทิ้งกูอีก ไปดิรอเฮียอะไรอ่ะ อยู่ไหมอ่ะ โอ้โห จะบอกนะว่าบนหอก็เป็นหมดอ่ะ นั่น อุ้ย ไม่มีคาถาด้วย ถ้ามีคาถาผมว่าจะปิดนั่นหน่อยเพราะว่าคาถาชมพูแม่งอยู่นาน เดี๋ยวตะกี้เหมือนกูเห็นใครลอยอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยแม่งโป เรียบร้อยไอ้สัตว์ โอ้โห นี่ไง โปใช้ AF ด้วย เย็ดเค อยู่ข้างบน โยโยโย จัดการเลย อุ้ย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 เฮ้ย โอ้โห จบแล้ว เป็น <laughs> โอเคครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ นอกจากโปรนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ไป ไว้เจอกัน